สวัสดีครับ ผมนาย Taithod Khongthanyakon นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้สูตร Max และ Min ใน Excel นะครับ การที่เราจะหาค่าน้อยที่สุดเราจะใช้สูตร Min นะครับ ตามด้วยช่องของข้อมูล <coughs> ที่เราต้องการหานั่นคือคะแนนนะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บ แล้วเราก็กด Enter เพียงเท่านี้เราก็จะรู้แล้วว่าในลำดับทั้ง 10 คนเนี้ย ค่าคะแนนที่น้อยที่สุดคือเท่าไหร่นะครับ แล้วต่อมาในเมื่อเราหาค่าน้อยที่สุดไปแล้ว เราก็จะมาหาค่าที่มากที่สุดนะครับ โดยการใช้สูตร Max นะครับ ตามด้วยช่องของข้อมูลนะครับ ที่เราต้องการ นั่นคือคะแนนนะครับ แล้วเราก็ใส่วงเล็บปิดครับผม แล้วก็กด Enter ครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ค่าที่มากที่สุดและน้อยที่สุดนะครับ